สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมานำเสนอบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบถึงการทำสวนยางยั่งยืนนั่นเองครับ เป็นบทความของคุณสุนทรรักรงค์ที่เราจะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับการทำสวนยางยั่งยืนนั่นเองครับว่าใครมีความพร้อมหรือที่จะทำได้ก็น่าจะลองทำดูนะครับผมก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวนยางยั่งยืนคือการเปลี่ยนสวนยางเชิงเดี่ยวให้เป็นป่ายาง ที่มีสมดุลนิเวศและก็เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพโดยการจัดการรูปแบบปลูกยางใหม่โดยให้มีต้นยางเพียง สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ต้นต่อไร่จากรูปแบบการปลูกยางแบบเดิมก็คือ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบ ต้นต่อไร่มีการทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองลดการใช้เคมีมีการปลูกพืชร่วมยางเช่น ผักพื้นบ้านผลไม้พืชสมุนไพร ไฟกาแฟกาแฟเป็นต้น นอกจากนั้นมีการทำเกษตรผสมผสานเช่นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงผึ้งทำฟาร์มเห็ดและก็มีการปลูกต้นไม้ยืนต้นที่มีค่าทางด้านเศรษฐกิจตามแนวทางธนาคารต้นไม้เช่นต้นตะเคียนทองจำปาทองไม้สักพยุงยางนาเป็นต้นผลที่จะได้รับจากการทำสวนยางยั่งยืนก็มีดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง ผลผลิตยางจากสวนยางยั่งยืน สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ต้นต่อไร่นั้นเมื่อมีสมดุลนิเวศจะมีผลผลิตใกล้เคียงกับสวนยางเชิงเดี่ยวที่ปลูกยาง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ต้นต่อไร่นั่นเอง สอง ต้นยางจะต้านทานโรคเปอร์เซ็นต์น้ำยางสูงขึ้นเพราะหลังจากวิชาการด้าน พฤกษศาสตร์ต้นยางพาราต้องอยู่ร่วมกับพืชอื่นจึงเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงไม่เป็นโรคนั่นเอง สาม ลดต้นทุนการผลิตทั้งปุ๋ยแรงงานและก็การใช้สารเคมี สี่ สร้างรายได้เสริมเพื่อลดการพึ่งพารายได้จากยางเพียงอย่างเดียวรวมทั้งช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนด้วยนั่นเอง ห้า เป็นยุทธวิธีการแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำอย่างยั่งยืนและได้ผลที่สุดเพราะถ้ามีรายได้เสริมเพียงพอยังชีพสามารถหยุดกรีดยางทั้งประเทศทำให้เกษตรกรชี้นำราคายางได้จริงด้วย หก ป่ายางจะมีความชื้นสมบูรณ์สูงสามารถกรีดยางตอนกลางวันได้ตั้งแต่ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบ แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ไม่ต้องสุ่มเสี่ยงกรีดยางในช่วงกลางคืนที่มีออกซิเจนต่ำแสงน้อยและอันตรายจากสัตว์มีพิษนั่นเอง เจ็ด รัฐบาลควรทำโครงการนำร่องสวนยางยั่งยืนในพื้นที่สวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ประมาณล้านไร่และเพื่อแก้ปัญหาสิทธิ์ในการทำกินของเกษตรกรผู้ยากไร้กว่า สามแสน ครัวเรือน โดยให้เกษตรกรร่วมกลุ่มทำสวนยางยั่งยืนและขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินตามกฎหมายภายใต้กรอบสิทธิมนุษยชนซึ่งสามารถเพิ่มพื้นที่ป่าเศรษฐกิจได้ทันที ห้า ล้านไร่นั่นเอง โดยที่ไม่ต้องขัดแย้งกับคนจนจากการโค่นต้นยางตามนโยบายทวงคืน ผืนป่าของรัฐบาลอีกทั้งยังสร้างกระบวนการมีการส่วนร่วมในชุมชนช่วยดูแลป่าไม้ที่เหลืออันเป็นการเดินตามแนวทางคนอยู่ป่าและยังสร้างป่าสร้างรายได้นั่นเอง แปด ป่ายางจะช่วยลดการพังทลายของหน้าดินช่วยดูดซับคาร์บอนเป็นการสร้างรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีรวมทั้งยังช่วยลดไฟป่าในบางพื้นที่เพราะการทำสวนยางมีการลงทุนสูงจึงต้องมีการเฝ้าระวังนั่นเอง เก้า สวนยางยั่งยืนจะช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหารอนุรักษ์พันธุกรรม พืชพื้นถิ่นและเพิ่มพื้นที่ในการทำเกษตรยั่งยืน สิบ คุณภาพชีวิตและสุขภาพชาวสวนยางดีขึ้นเพราะได้บริโภคอาหารปลอดภัยปลูกเองลดความเสี่ยงจากการใช้สารเคมีและกรีดยางช่วงกลางวันทำให้สุขภาพของชาวสวนยางดีขึ้นและสามารถรักษาคุณค่าทางวัฒนธรรมเช่นการไปร่วมงานบุญในช่วงกลางคืนได้การปลูกต้นไม้ยืนต้นในสวนยางเป็นการออมและเป็นสวัสดิการของชาวสวนยางที่ดีที่สุดและทำสวนยางยั่งยืนเป็นการพึ่งตนเองตามหลักปรัชญาพอเพียงของนายหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับ นี่คือก็เรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำบทความของคุณสุนทรรักรงมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางให้รู้รับรู้และก็รับทราบว่ามีข้อดีอย่างไรของการทำสวนยางยั่งยืนนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังกับบทความดีๆและก็ต้องขอขอบคุณของคุณสุนทรรักรงไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ